ท่านสวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาถึงจุดนี้ปรากฏว่าเขาเสร็จแล้วนะคะ การแข่งขันวงโยเหลือแต่ร่องรอย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะครูลีจะกลับให้ดูน้องเขากำลังซ้อมนะคะ ในส่วนหนึ่งนะคะะชมกันเนาะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศ นะคะ เป็นบรรยากาศที่ แข่งนะคะวันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนสตรี อ่า อ่าเดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เข้าทางไหนได้ลูก
โอ้ต้องต้องอ้อมไปนู่น
โอ้ต้องอ้อมไปใช่ไหมครับ ตอนนี้เข้าไม่ได้เนาะ
ใช่ครับเขาให้ดูได้แค่ฝั่งเดียว
ได้ดูได้แค่ฝั่งเดียว
ใช่ครับ
ต้องไปด้านหน้าใช่ไหมลูก
ใช่ครับไปอ้อมไปตรงนู่นเลย
โอ้ยไกลเลย <laughs> เดี๋ยวเราเดินอ้อมดูที่ไหวไหมอ่ะไปดูกัน ของโรงเรียนไหนเนาะนี่นี่ค่ะกำลังแข่งอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องไปชมค่ะ ตามไปเลย ตัวนี้แข่งเสร็จแล้วใช่ไหมลูก อ่า นี่เด็กๆ ส่วนหนึ่งที่แข่งเสร็จแล้ว โรงเรียนไหนลูก โรงเรียนไหนนี่ อยู่โรงเรียนอะไรลูก อยู่โรงเรียนอะไรคะ
กวดค่ะ
คะ
ตำบลโคกวดค่ะ
ที่ไหนคะ อยู่อยู่จังหวัดไหน
โคราช โคราชโคราชค่ะ
โคราช โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนตำบลโคกกวดผดุงรัฐ
ตำบลโคกวดค่ะ
โอ้แล้วหนูมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมาแข่งเนี่ย
มาตั้งแต่วันที่สิบเก้า
มาตั้งแต่
วันที่สิบเก้าแล้วพักที่ไหนคืนนี้กลับบ้านเลยปะ
กลับเลยค่ะ
ชนะแล้วปะ หรือ
ชนะค่ะ
ได้ที่หนึ่งปะ โอ้ยสุดยอดเลยเขารับถ้วยยังลูก
รอรับถ้วยพระราชทานตอนประมาณ
กี่ทุ่มลูก
หกโมง
หกโมงเอาบอกอีกทีว่าโรงเรียนอะไรลูกชัดๆหน่อยได้ที่หนึ่งอ่ะ
โรงเรียนตำบลโคกกวดผดุงรัฐประชานุกูล
พูดช้าๆลูกเขาอันเนี้ย เอฟ ซี เขาจะได้ตามหนูทีนี้ก็จะได้คำ
โรงเรียนตำบลโคกกวดผดุงรัฐประชานุกูลค่ะ
อ๋อชนะได้ที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะรางวัลชนะเลิศแล้วมีเงินไหมล่ะ มีเงินระดับ วงโย วงโยระดับโลกหรือว่าระดับประเทศ
ระดับ โลกเลย
ฮะ ระดับอะไรตั้งแต่ชั้นไหนลูกตั้งแต่ชั้นไหน
ประเทศไทยอ่ะ แต่ประเทศไทย
ของประเทศไทยใช่ไหมตั้งแต่ชั้นไหนลูก
ตั้งแต่
สี่ครับ
ไม่ไม่ตั้งแต่ป สี่ ใช่ไหม
ตั้งแต่ปหนึ่ง
ตั้งแต่ปหนึ่งโรงเรียนหนูขยายโอกาสเหรอ
ค่ะโรงเรียน
อ๋อขยายโอกาสสุดยอดเลยถ้าได้ที่หนึ่งดีใจด้วยนะลูกนะขยันนะขยันนะไม่ใช่หยุดซ้อมนะลูกนะต้องซ้อมต่อไป เออแล้วเนี่ยให้ ให้ให้ครูลีถามหน่อยหนูมากันทั้งหมดกี่ชีวิตเนี่ย เนี่ยเฉพาะที่ที่มาเนี่ย
สี่สิบสองสี่
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองใช่ไหม
สิบสอง อันนี้ไม่รวม
ไม่รวมไม่รวมครูรวมแต่คนแข่งขันใช่ไหมลูก
ค่ะ
รู้ไหมว่าสองร้อยสี่สิบสองปีมันออกสี่สามไปแล้วงวดที่แล้ว <laughs> เพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษเขาเพิ่งเสร็จงานวันที่สิบเก้า ส องร้อยสี่สิบสอง ปีนะลูกนะ เนี่ยมาไม่ทันนะนี่ตั้งใจมาดูนะเขาเมื่อวานนี้เขาไปที่ไหนที่สถานีรถไฟ หนูได้ไปเดินไหม
ไป ไปค่ะ
โอ้ยเสียดายมากเลยเขาไม่ประชาสัมพันธ์นะแต่อยู่คนละอำเภอไม่งั้นจะมาถ่ายคลิปส่งไปให้ทั่วโลกรู้จักพวกหนูเลยไลฟ์สดเลยรู้ไหมลูกเนี่ยก็เลยต้องหยุดไลฟ์เพราะว่าแบตหมด มาจากเกาะกลางน้ำมันมานอนแคมป์คืนนี้ไปนอนไหมมีดนตรีด้วยเขาเลิกสี่ทุ่มอืมเขาเรียกว่าเกาะกลางน้ำเขาจะมีแคมปิ้งอยู่สามอาทิตย์ เนี่ยดีใจกับทุกคนนะต้องขยันนะลูกนะดีใจกับพวกหนูขอให้โชคดีตั้งใจเรียนด้วยนี่แหละก็เป็นการฝึกสมาธินะครูเกษียณแล้วลูกหกสิบหกปีค่ะ หกสิบหกปีแล้วกินบำนาญอยู่อุทุมพรพิสัยลูก เป็นช่องครูลี เจ โอ วัน Official นะคะ
ใน YouTube ใช่ไหมคะ
เป็น ในค่ะเป็นช่อง YouTube ลูกก็เลยมามาจะทำคลิปให้พวกหนูล่ะโรงเรียนเห็นไหมถึงบอกว่าบอกช้าๆเดี๋ยวจะเอาไปลงแล้วไปนั่งอ่านแล้วก็ชื่อโรงเรียนก็จะต้องพิมพ์ลงไปไงหนูเข้าไปติดตามนะ แล้วก็จะมีช่องของพวกหนูว่านี่คืออันดับหนึ่งแม้อยากรอดูพวกหนูรับรางวัลจัง ต้องเดินออกไปอีกรอบนี้คือสามโลสามโลครึ่งเดินมาสามโลครึ่ง แต่ไม่ไกลหรอกเพราะว่าเดินทุกวันวันละห้ากิโลนี่ตัวนี้เป็นโรงเรียนไหนลูกนี่
ไม่
ของเอกชนของหนูเอกชนหรือของรัฐบาล
รัฐบาล
ของรัฐบาลแล้วใครเป็นคนสนับสนุนลูก โรงเรียนหนูได้รับการสนับสนุนมาจากหน่วยงานไหนหรือว่าโรงเรียนให้
จากโรงเรียนค่ะ
แล้วก็ผู้ปกครองด้วยไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ผู้ปกครองต้องช่วยเนาะร่วมด้วยช่วยกันไม่งั้นคงไม่เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าเราต้องไปดูระดับโลกเห็นไหมโรงเรียนดังๆในกรุงเทพหนูต้องเข้าไปศึกษา ไม่ต้องอายลูกมั่นใจซ้อมบ่อยๆเก่งทุกคน
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าสามัคคีคือพลังเขาเรียกว่าเหมือนว่าเราเป็นโรงเรียนก็คือองค์กรหนึ่งเนาะ
ค่ะ
องค์กรหนึ่งถ้าเราขาดการสามัคคีคนใดคนหนึ่งมันจะ ได้ที่หนึ่งไหมลูก
ได้
ไม่ได้ไม่ได้นะคะไม่ได้ถ้าหากว่าคนใดคนหนึ่งไม่ไม่แข็งแรงไม่ช่วยกันนะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เหมือนพลังมดเนาะ พวกหนูก็อยู่ค่าชั้นใช่ไหมนี่ตั้งแต่ปหนึ่งแล้วหนูซ้อมมากี่ปีลูกถึงได้ขนาดนี้ซ้อมกี่ปีลูก ซ้อมไม่ถึงปีหกเดือนต้องต้องมาเก็บตัวที่โรงเรียนไหมคะ หรือว่ามาซ้อมตามวัน
ซ้อมช่วงประมาณหลังเลิกเรียน
โอ้หลังเลิกเรียน
ครึ่งเป็นต้นไป
อ๋อแล้วอย่างนี้คุณครูก็เก่งนะสอนพวกหนูคุมพวกหนูได้แปลว่าหลายๆชั้นมารวมกันสี่สิบสองชีวิตเนาะ
ใช่
แล้วนี่มารถอะไรลูก
รถบัสค่ะ
อ๋อรถบัสมา มารถทัวร์มาหลายวันเลยใช่ไหมนี่คิดถึงบ้านไหมลูกฮะคิดถึงบ้านอยู่เหรอหิวข้าวไหมนี่หิวข้าวยัง
กินแล้ว
อ๋อครูเขาซื้อข้าวให้แล้ว
แม่ซื้อให้
ผู้ปกครองมาด้วยไหมลูก
มาครับ
โอ้ผู้ปกครองมาด้วยแล้วพักกันที่ไหนเนี่ย โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนโพนค่ะ
คะ
โพนค่ะ
อยู่ในอยู่ในตัวเมือง ไม่ว่าพักคืนเมื่อคืนที่หนูนอนที่นี่อ่ะ
โรงเรียนโพนค่ะวินิตวิทยาค่ะ
โอ้นี่เห็นไหม หูไม่ไม่ค่อยดีเพราะว่าเพราะว่าฟังเด็ก ฟังคนนั้นคนนี้อยู่กับเด็ก แล้วแล้วเวลาเด็กเขาตอบนะแต่ละคนก็แข่งกันตอบไงเด็กน้อยน่ะครูสอนเด็กอนุบาลตัวเล็กๆสามสิบหกปีลูกพอเกษียณมาก็เลยเลาะเที่ยวก็มาดูพวกหนูนี่ตั้งใจจะมาเชียร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่งั้นนะโอ้โหได้แชร์ขึ้นเฟซไปแล้วขึ้นไปอู้ทุกอย่างเนี่ยทั้งหมดสี่เครื่องนะในเนี้ย อ่ามือถือเนี่ยสี่เครื่อง แล้วก็ อ่าโรงเรียนหนูก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารเนาะผอ.ใจดีไหมลูกผอ.ใจดีไหม
ใจดีมาก
เออใจดีมากเลยถ้าไม่ใจดีพวกหนูไม่ทำให้เต็มที่อย่างนี้หรอกก็คงไม่ได้รางวัลหรอกเนาะนี่ก็รอรับถ้วยใช่ไหมอย่างนี้ก็ต้องไปแห่รอบเมืองเด้อ <laughs> เอาไปแห่รอบเมืองไปตั้งโชว์เออด้วยความร่วมแรงร่วมใจจึงทำให้กิจกรรมนี้ผ่าน มันแบบว่ามันได้ใจทุกคนเนาะมันฟินเนาะลูกเนาะเออมันฟินนะ แล้วก็พ่อแม่ก็พลอยชื่นชมด้วยเนี่ยหนูทำได้แล้วก็ต้องทำต่อไปด้วยเนาะพอพอเราไปต่อมัธยมเรามีความสามารถพิเศษเวลาไปเข้ามัธยมมหนึ่งหรือมอะไรเนี่ยหนูก็จะไปได้ง่ายนะ ครูมั่นใจเพราะว่าหนูมีสมาธิแล้วไงและเวลาตีนี่หนูต้องใส่ที่อุดหูไหม
ไม่ได้ใส่
ต้องใส่ไหมต้องใส่ที่อุดหูไหม
ไม่ค่ะ
ไม่โอ้แปลว่ารับเสียงได้เนาะ โอ้ยเสียดายเขาแข่งตั้งแต่กี่โมงลูก
เขาเขาจะต่อ ตั้งแต่สี่โมงไปแล้ว
สี่โมงใช่ไหมโอ้รู้งี้มาตั้งแต่บ่ายสองเลยพอดีพอดีสวมรองเท้าผ้าใบแล้วมันจะเป็นขบเล็บไง เอาเล็บออกตั้งใจเสียดายมากเลยไว้ปีหน้า อะไรนะครับ
หนูเข้าโรงเรียนราชสีมา
จะไปเข้าราชวินิต หรือคะ
ราชสีมาหนึ่งครับ
โอ้จะไปเข้าราชสีมาอุ้ยโรงเรียนใหญ่ ระดับระดับอินเตอร์เลยหนู เข้าได้อยู่แล้วอยู่ที่ความสามารถของเราด้วย นะขอให้ประสบความสำเร็จนะลูกนะเอาละค่ะเดี๋ยวบันทึกภาพไว้อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะคนสวยบ๊ายบายบ๊ายบายสู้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 ค่ะเดี๋ยวอ่าใหม่เอาใหม่ค่ะอ่ะสู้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 ค่ะ โอ้ ยังกับเขาดลจิตดลใจให้ครูเดินมาถามพวกหนูนะ ครูเดินมาจุนู่นนะมาถามพวกหนูได้อันดับหนึ่ง เยี่ยม เดี๋ยวไปเดินชมต่อนะลูกนะจ้าสวัสดีจ้า